We also have
เอาตอนแรกนึกว่าเช่ามา
ของจริง และมอบให้กับต้าห์อู๋ ร้องเพลงไปด้วยกันให้กับต้าห์อู๋เพลงนี้เชิญค่ะ Happy birthday to
คือมันมีดนตรีนะ
เดี๋ยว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 
จริง ๆแล้วอะ
อะไรอะไร
แป๊บแป๊บแป๊บข้างหลังเขาให้ฟังห้ามญาติ
ข้างหลังบอกอย่าพึ่ง
เอาไปหนึ่ง
มาผมผมแป๊บนึงนะ
เอาไปแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมลืม ผมแกล้งลืมก่อน
คือ อันเนี้ยของแฟนคลับที่จะมามอบให
ค้รับ
นะคะแล้วก็
อ๋อ
เรียกได้ว่าวันเนี้ยแฟนๆอ่ะอยากจะมอบของชิ้นนี้ให้กับทุกคุณ และเรายังมีเซอร์ไพรส์อีกมากมายจริงๆนะคะพี่แพร นะฮะ
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปกับต้นนี้ก่อน
อ่าสัมภากรฮะ อันนี้ให้โดยเสน่หา ไม่นับเป็นรายได้นะ อันนี้ไม่นับเป็นรายได้ฮะ ให้โดยเสน่หาใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ
เชิญค่ะ อ่าถ่ายรูปแฟนๆอย่าลืมถ่ายรูปนะ นี่ถ่าย เลย
Take lots of pictures. Please use the hashtag.
นะ ขอติดแฮชแท็กด้วยนะคะพี่แพร ว
Yeah, please, please, please use the hashtag.
อ่านะฮะอ่ะฝั่งนู้นยังมองไม่เห็นขอขอหันหน้าไปทางขวามือด้วยตรงนู้นด้วยอ่ะถ่ายรูป ชอบชอบมาก เราบอกเป็นภาพนิ่งนะคะพี่แพรแต่ว่าแคปไม่ทันเลย
มันไม่สามารถกระพือขาได้
This is pictures.
มันได้แค่ เนี้ย
Now it's just videos. The shots are still an issue.
กางเกงก็กางเกงก็แคบโถเอ้ย
我不会跳，因为太小了这个。
แฟนๆ inter fan เข้าใจไหมคะ
น่าจะดูแล้วเข้าใจแล้วมั้งคะ
เป็น body language อ่านะฮะ นี่นะฮะ เอาเป็นว่าเชิญพี่ต้าห์อู๋ตรงกลางนะคะเชิญพี่ต้าห์อู๋ตรงกลาง
เฮ้ยจะเซอร์ไพรส์กันเหรอบ้า ไม่เอา อย่ามาเซอร์ไพรส์กันผมไม่รู้หรอก
งั้นคุณเราจะร้องเพลงไปด้วยกัน Happy Birthday ไปด้วยกัน อยากให้กระหึ่มที่สุด เดี๋ยวเราจะมีดนตรีนะคะเกาะดนตรีไป คีย์ไหนดีคะ โด
เดี๋ยวตาม
โด
C C C
เดี๋ยวตามมาแล้วกัน
แฮ
C
แฮ
เออ
เล่นไปเหอะ
happy Happy birthday แฟนๆนะ ขอให้เพราะที่สุด เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปไว้
แหบแหบคีรีครับแหบ
แหบแหบแหบไปไปถึงคอแหบแล้วตอนเนี้ย
ถ้าเป็นผู้หญิงเป็น
มาทำไมอะไร
ถ้าเป็นผู้ชายแหบ
เชิญพี่
เออ แหบ
โอเค
แฮมนะอ่ะให้พี่แพรบอกก่อนเชิญ ค่ะ
Uh, we're about to sing Happy Birthday. Warm up your voices, and we're gonna make this as loud and as melodious as possible.
祝你生日，
เอ้ย
祝你祝你生日。
เหมือนครูสอนร้องเพลงอะนะฮะ
มากค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว three two one
แป๊บนึงเราตีก่อนไปเชีย
เอ้ ย
Waiting for the background music please.
แป๊บใครทำล่ม
Two three
เอาไปเอาไปเอาไป
เอาไป one two one two.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ดังดัง
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. ดับแล้วดับแล้ว Happy birthday to you ว่าไปว่าไป Happy birthday to you. Oh oh Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. อันน่า
I do I do I do I do.
เดี๋ยวโห
Happy birthday.
Birthday to you.
คู่ partner ที่ดังที่สุดในปีนี้ต้าห์อู๋ออฟโรดไหนๆออฟโรดอยู่ตรงนี้แล้วอวยพร
เค้ก เค้กเหมือนเมื่อวานเดียเลย
พี่หน่อยเร็ว
ผมว่าไม่มีคนได้รูปนี้แน่นอนมีมีผมคนเดียวขอถ่าย
นั่นแน่
อาใจดีเดี๋ยวผมให้ทุกคนอยู่ในเฟรมด้วยก็ได้
เชิญพี่แพรวจ้ะบอกหน่อยทีว่าเขาขิงอะไรได้รูป เดียว
So they're showing off that there's only one person who has that picture.
นี่เป็นรูปเดียวที่คนอื่นไม่มี
Uh, it's the picture that nobody else gets to see.
จริง อุ้ยนะคะนี
เอ้
่
หนึ่งสองสาม Happy birthday นะหนึ่งสองสาม
ดีมากพี่ออฟโรดครับอวยพรพี่ต้าอู่หน่อยครับ
ไม่เล่นของกิน
โอเคไม่ได้ของกินได้ ไม่ได้ เดี๋ยวป้ายหน้าพี่ แต่ว่าป้ายก็ป้ายไปเถอะพี่ใช้มักเน่
พี่ตา
แน่
เราใช้มักเน่อยู่แล้ว
ลูกค้ารักตาย
ครับ
จริงไหมเนี่ย โห คิดว่าพี่จะเอารถพี่ตัวเหม็นปะ
โอ้ย
เหมือนตัวเหม็นเลย เหม็นบ้านดมดิ
อ๋อ ต้าโอ อย่าแกล้งน้องอ่ะให้น้องอวยพรให้หน่อยสิ
โอ้ ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ
วาย
เขียนว่าอายุวันโนสุขังมีตัง
มีอยู่แล้ว เออ เป็นอาเซีย ถูกไหมครับ เสียพิษ เฮ้ย ต้องเรียกว่าเฮียพิษ โอ้จริงๆ ยี่สิบเจ็ดแล้ว อีกสามปีก็สามสิบแล้วเนาะ
เอ๊ะยังไม่ค่อยเริ่มเข้าอวยพรนะฮะ
พี่พี่ทำงานเลี้ยงคนแก่โต๊ะนู้นเลยฮะ ตรงนั้นจะเปิดเป็นบ้านพักคนชราได้แล้วนะฝั่งนู้น
ไม่เป็นไรบอกหมายถึงว่าอายุยืน ผมบวกให้พี่ไปก่อน อ่า ก็จริงๆยี่สิบเจ็ดแล้วพี่อู๋ก็ ถือว่า ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะ ก็จริงๆเป็นคนที่เก่งมากๆอยู่แล้ว ผมผมแค่อยากจะบอกว่าพี่เป็นพี่เป็นตัวพี่ แล้วก็ขอให้แบบมีคนเห็นความสามารถของพี่เยอะๆ คือยังไงพี่ไปอยู่ที่ไหนคือแสงเพชร มันก็เป็นเพชร ต้าอู๋ก็เป็นต้าอู๋อยู่ตรงนั้นนะครับ นี่แสงสว่างเจิดจ้า ก็ฝาก support พี่ต้าอู๋ด้วยนะครับ ขอบคุณที่มางานวันเกิดพี่ต้าอู๋เยอะขนาดนี้ แล้วก็ มาดูการเติบโตของพี่อู๋ไปเติบโตไปขึ้นทุกๆปีเลยนะครับ นี่ผมก็จะมา Happy Birthday พี่เขาทุกๆปีเหมือนกัน เออ Happy Birthday นะจ๊ะ เฮ้ยนาฬิกาใหม่เหรอเนี่ย
ตลอด forever ให้พี่แพรวแปลสักนิดนึงเชิญค่ะ
Uh, so the wish from Nong Offroad is that uh, Pita continues to shine wherever he goes, that he's already incredibly talented, and that this year he will continue to become even more famous, receive even more fans, and shine in any place that he goes. And he promises that he will celebrate his birthday with him for many years to come.
Happy birthday
มีภาษาจีนด้วยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
他说他说不要来
เอ๊ะ เท่านี้เลย
ไม่ใช่เดี๋ยวเรารอล่ามจีนแป๊บหนึ่งนะฮะ
อ๋อโอเคนะฮะ
等等等一下等一下ไม่ไม่มันมันมันจับโดนจับไปแล้วเหรอฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาได้
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
สักครู่หนึ่งซึ่งพี่แพรวทำได้ไม่ได้ พี่สไปซ์
หนึ่ง
ไม่ได้
อ๋อกำลังมากำลังมาอุ้ย
นะ กำลังมากำลังมา
พอวิ่งมาปุ๊บผมบอกว่าแปลเสร็จแล้วฮะ
คือเราอยากบอกว่าเราอยากให้ไม่ว่าจะเป็นภาษาไหน หรือว่าแฟนๆ inter fan และไทยแฟนอยากให้ได้รับสารเนี้ยไปทุกๆคน
And no matter what language.
อยากให้ทุกคนที่มานั่งตรงเนี้ย ได้เรียนรู้แล้วก็ได้รู้จริงๆว่าเขากำลังส่งสารอะไรกันไป ข้อความนี้อยากจะให้ได้ นะฮะ นะฮะเชิญนะฮะคำอวยพรของออฟโรดเมื่อสักครู่นี้แปลให้สักนิดนึงอยากให้พี่แพรวช่วยบอกนะคะเชิญค่ะ กำลังจะแปลสักครู่หนึ่งนะฮะ
อิ่มกันนะครับ ไม่อิ่มเพราะยังไม่ได้ทานมัวแต่ถ่ายรูปอยู่ถ่ายวิดีโออยู่ใช่ไหมเออ
ใครก็ได้ไดคัทแบบ
เดี๋ยว
ตรงนี้ดีมาก มันส่งไปหมดเลยอ่ะ เชิญค่ะ
小小鹿说他会每年来祝福大吴，然后就是因为他大吴是很有能力的人，到哪就是有光随着他。好的。
อ๋อ
然后他说，请多多关注我们，好吧？谢谢。
อะไรนะ
谢谢。ครับ ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะครับ I want to say thank you to all of you guys that being here. อ่า我要说，呃，我要说谢谢你们来到这里，我很开心。ผมดีใจมาก ๆ ที่ทุกคนอยู่ที่นี่นะครับ ก็ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่เติบโตขึ้นมาก ๆ แต่ this year is the, the year that we both like grow up a, a lot. 我们呢大了很多。是吗？因为有你们，我们有กำลังใจกำลังใจ
กำลังใจ
一他想说，就是因为有你们的呃陪伴，他现在很开心。
对，然后
对对对
因为你们的存在，让我们有力量。Because of because of ah because of you guys that being together with us, so make us have a lot of like energy to still to work, still to do everything that we defy to defying gravity that song แบบไม่ใช่เอ่อเป็นภาษาไทยดีกว่านะฮะก็คือการที่มีทุกคนอยู่มันทำให้เราแบบว่ามีแรงในการทำอะไรขึ้นไปเรื่อยๆ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ แบบมันโตขึ้นมามากๆ แล้วก็คือมันยิ่งทำให้เราสองคนอ่ะถ้าถ้าทุกคนเห็นอ่ะออฟโรดเองก็พยายามหนักมากเลยในตั้งแต่ธันวาคมขอบเป็นยิ่งเฉพาะการถือไมค์อ่ะเดี๋ยวแลกกัน แล้วก็ผมเองก็พยายามเหมือนกันที่อยากจะทำงานออกมาให้ทุกคนได้เห็นนะครับ เชื่อเชื่อว่าปีนี้จะเป็นอีกปีหนึ่งปีที่ ยี่สิบเจ็ด ของผม แล้วก็กำลังจะเป็นปีที่ ยี่สิบห้า ของออฟโรดนะครับ เป็นปีที่ทุกคนแล้วก็พวกเราทั้งสองคนได้มีความสุขไปเรื่อยๆ ขอบคุณสำหรับการมีอยู่ของทุกคนมากๆเลยครับ
โอ้ขอบคุณมาก
So uh, the both of them would like to say thank you for being here, that everybody, all the fans are an inspiration to Nong Tao and Nong Offroad, and both of them to continue to grow. So they've been trying really hard and working really hard to keep growing and keep getting better. And they believe that this year is going to be an even more fanta- fantastic year that really allows them to grow.
但我说，就是因为有你们的陪伴，他才有，他们才有力量能继续工作。然后今年是他的二十七年，也是林小璐的二十五年啊。然后就是因为有你们在，他们会继续努力。然后希望希望就是今年会是他们更好的一年。
อ้าว
ขอบคุณมากค่ะ เอาเป็นว่าขอเสียงปรบมือนะฮะ
จริงๆขอขอพูดเพิ่มนิดนึงครับ
ได้เลยครับ
ก็จริงๆ ยี่สิบเจ็ด แล้วจริงๆเขาเขาผ่านอะไรมาเยอะมากๆเลยจริงๆมันมันอยู่ในช่วงเวลาของที่เขาควรจะได้แบบใช้ความสุขให้เต็มที่ ผมว่าผมว่าปีนี้เขาน่าจะได้ทำในสิ่งที่เขารักมากขึ้น ผมเชื่ออย่างนั้นนะ เพราะว่าแบบโหมันเปิดมามันก็ปังขนาดเนี้ยแบบว่าปังนะผมเพราะว่าเขามีความฝันของเขาอยู่ครับ ผมก็จะอยู่ข้างๆเขาในทุกๆความฝัน ไม่ว่าความฝันไหนที่เขาคิดไว้ผมขอให้มันแบบเป็นจริงแล้วก็ประสบความสำเร็จ คือเขาเป็นคนหนึ่งที่เขาเป็นคนที่ฝันใหญ่ และผมเชื่อว่าเขาทำได้ รอถึงวันนั้นครับ รอ support เขาไปเรื่อยๆก็พอครับผมจะอยู่ข้างเขาเองครับ
So this is, uh, Nong Tahu is now twenty-seven and he's been through a lot, but he is incredibly talented and will continue to grow. And Nong Offroad hopes that he will continue to get to do everything that he loves to do this year, and will, because he's got a lot of big dreams that he really wants to achieve, and Nong Offroad is going to be there with him as he tries to achieve, as he achieves those dreams and is successful this year as well.
小鹿说：“大武已经走了很长很长的路，然后一今年一开始就这么精彩了，希望大家就多多陪伴他，然后呃，希望他的梦想会成真。”
และนี่คือสองหนุ่มที่ควรถูกรักและต้องถูกรักจริงๆค่ะต้าห์อู๋ออฟโรด
แล้วก็เดี๋ยวตั้งต้นพูดอะไรหน่อย
มา
ใช่ใช่
นะฮะ
อ่ะ ชมชมชมอะไรพี่หน่อย
อยาก
ของเหลืองให้ คนเยอะมากเลย
ครับ
ครับก็อยากจะบอกว่าเรารู้จักต้นรู้จักพี่ต้าห์อู๋มาก็สามสี่ปีแล้วแล้วยี่วันเกิดปีนี้ก็ภูมิใจมากๆในตัวพี่อู๋จากวันแรก ๆ ที่เราเข้ามาประกวดรายการด้วยกันแล้วแบบโอ้โหพี่อู๋ว่าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงต้นเลี้ยงบอสแบบเลี้ยงข้าวทุกมื้อเออแล้ว
ไม่แล้ววันนี้ที่แบบเห็นมีทุกๆคนเอ่อรักพี่ต้าห์อู๋เยอะขนาดนี้ก็แบบแบบดีใจ ดีใจมากที่มีคนรักพี่อู๋เยอะขนาดนี้แล้วก็ขอให้เอ่อมีคนรักพี่อู๋เยอะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
So Nong Tan Ton says that he is incredibly proud of uh, Nong Tahu and seeing how far they've come uh, since being in Last Icon together about three years ago, where he really took care of Nong Tan Ton the whole time, and seeing how many people love Nong Tahu and are here to support him. And he would love that everybody continues to love him more and more every year.
Yeah, because he used to take care of me even when he didn't have all of this, even when he was um, still singing at the club, uh, riding his motorbike to dance practice. <laughs> But he still took care of me and Boss. Uh, yeah, so I'm really grateful that he's here with us today, and I hope uh, you guys keep supporting him and that he reaches all around the world and is worldwide famous. Thank you guys for supporting him. Happy birthday to พี่ต้าห์อู๋
啊，当顿他说就是啊，已经认识ต้าห์อู๋三四年了，然后曾经参加过同样的节目，对吧？然后现在他就很开心，有这么多人陪伴着他，然后希望大家多多爱他，多多关注他，谢谢。
และนี่นะคะคือเพื่อนพี่น้องคนที่อยู่ด้วยในปัจจุบัน แต่ว่าวันนี้นะคะ นอกจากจุดตรงนี้โต๊ะตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวเดินไป
เราจะขออนุญาตพาต้าห์อู๋นะคะ ไปฟังคำอวยพรจากพื้นฐานของชีวิต นั่นคือครอบครัวค่ะ ขอเชิญ ผู้ปกครองนะคะ ผู้ที่เลี้ยงดูต้าห์อู๋มาจนถึงแบบนี้ มาดูกันว่าปีนี้ ทุกๆท่านอยากจะอวยพรต้าห์อู๋อย่างไร เชิญนะคะโอ้ยน่ารักโอ้ย Family Boy มาก
มาม่าขอให้ลูกมีสุขนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง
อยู่ตรงนี้แล้วขอเป็นสามมุมเลยแล้วกัน
All together.
มุมนี้ มุมตรงกลางและมุมฝั่งซ้ายนะคะอ่ะเชิญพี่ต้าห์อู๋ครับเชิญกล้องค่ะเชิญคาเมล่าค่ะ
So we're gonna take three pictures. We're gonna take three pictures, one over that side of the room, this side of the room, and then in the middle.
นี่ ใครที่โดนบัง ใครโดนบังจากตรงนี้ลุกขึ้นมามุมข้างๆได้นะ ลุกได้นะ นี่ อ่า โอเค โต๊ะนี้ลุกได้นะ มันโดนบังนะ สามารถขยับมาได้นะคะ ข้างล่างดีกว่าเนาะอ่ะได้ค่ะ เชิญค่ะ อ่ะเดี๋ยวตากล้องตามเลย Take a photo นะ group shot group shot
Group shot, try and make yourself seen.
โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บทีละฝั่ง เราจะเก็บให้หมด ว่าวันนี้มันใหญ่มาก ปีนี้มันยิ่งใหญ่ ปีหน้าเราจะไปกินโต๊ะจีนที่ราชมังกันไปเลย เยอะไปเหรอ เยอะไปเนาะ โอเค อ่า เราจะลดสเกลจากราชมังเป็นกินโต๊ะจีนสนามหลวงอะไรอย่างเงี้ย แฟนแฟนคลับของน้องเยอะขึ้น เยอะขึ้นจริง ๆ นะฮะ วิดีโอนะคะวิดีโอ เดี๋ยวเราจะพูดว่าแบบรักต้าห์อู๋นะ รักต้าห์อู๋สามสองหนึ่งรักต้าห์อู๋สามสองหนึ่งได้อะเดี๋ยวเราทีละกล้องทีละกล้องอ่ามุมนี้นะฮะหนึ่งสองสามเพื่อนๆเห็นนะ ตรงนี้เพื่อนๆเห็นนะฮะโอเคนะฮะอ่ะต่อไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นพี่พี่โอ เค
All right, we're gonna move to the other side of the room.
ฝั่งนู้นเดี๋ยวเดินไปหา เดี๋ยวเดินไป หา
It's coming this way. So get ready, make sure you all look great for the camera.
ระวังลูกระวัง โอ้ยนะ
Oh, they're going in the middle first.
อันนี้คือเห็นหมดนะ เห็นหมดเลย ตรงกลาง เลนแบบเลนวายเต็มที่นะคะตอนนี้ นะฮะโอเค มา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  มองกล้องมองกล้องทุกคน พี่พี่ๆสื่อมวลชนเห็นนะโต๊ะนั่งเห็นนะคะ เย้ เหมือนเดิม รักต้าห์อู๋นะ รักต้าห์อู๋นะสามสองหนึ่งรักต้าห์อู๋นะ พร้อมแล้วสามสองหนึ่งดังๆวันนี้สามสองหนึ่งรอบสุดท้าย three two one ฝั่งนู้นนะฮะฝั่งนู้นนะคะโอ้โห
ไดโนยูแปลว่ามีต้าอูอยู่ข้างๆ
โอเค ไดโนอยู่แปลว่ามีต้าห์อู๋อยู่ข้างๆ อ่า พร้อมนะฮะ พร้อมนะฮะ ไดโนอยู่แปลว่ามีต้าห์อู๋อยู่ข้างๆ พร้อมนะฮะ three two one ฝั่งต่อไปฝั่งต่อไปฝั่งนี้ด้วย นี่พี่ต้าห์อู๋อูอยากพี่ต้าห์อู๋หิว อ่า
All right, this way.
คน เยอะมาก นี่ฝั่งนี้มาแล้ว ฝั่งนี้ที่นั่ง